วันนี้อยู่กับแบบที่มีชื่อว่า Hunty Zombie map ของคนไทยที่วันนี้กันไม่เคยเล่นใช่ไหม
ไม่เคยเล่น
ไม่เป็นไรวันนี้วินจะพาโฟกัสมาล่าซอมบี้สุดมันสุดโหดกันโฟกัส
ซอมบี้ไทยบ้างซอมบี้ไทย
ล่าซอมบี้แต่แบบคนไทยไง
ซอมบี้ไทย
ซอมบี้ไทยก็ได้
โอเค
เริ่มเลยเมื่อกี้ไปใส่โค้ดมาโฟกัสอย่างแรกกันมีแค่กระบองธรรมดาใช่ไหมถ้ากันมีแค่กระบองธรรมดามันก็เล่นได้แหละแต่ว่า
ใช่ มันไม่เท่
เอาใหม่ดีกว่า
เอาใหม่ได้มา
กดอาวุธกดอาวุธแล้วก็มันมี5 spin ใช่ไหมโฟกัสซึ่งกัสจะเป็นกดอะไรกันกดข้างบนสีรุ้งนี่คือที่เขาแจกมานะครับผมก็จะมีอาวุธอะไรบ้างกันก็ลองกดเข้าไปได้นะมหากาพย์มีอะไรบ้างมากดนี้
ตรงไหนอะ
นะกดตรงมหากาพย์บนขวา ก็จะมีขวานใช่ไหมอ่ะตำนานมีกีตาร์ปืนคู่ใช่ไหมโฟกัสแล้วก็มีเฮ้ยอะไรอ่ะ
คาตานะ
อันล่างคืออะไรอ่ะ
เออต้องลองต้องลองลองไหม
สุ่มเลย
อะไรนะ
สุ่มเลย ยังไม่รู้ทุกคนกันแล้วกัสสุ่มเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกดล็อกกดล็อกไว้กดล็อกไว้กดล็อกบนซ้าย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 ล็อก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 กุญแจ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 มันมีกุญแจอยู่อันเดียว
ไหน อ๋อ
ล็อกเอาไว้เฮ้ยทุกคน โลเดียวก็ได้ อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เกสซอเหรอ การดูไหมว่าความจริงมันมีแค่คาตานะนะโฟกัส
เฮ้ย
แล้วกันแต่อันหายากเลย
เฮ้ยโชคดีจัด
แต่ว่าถ้าเกิดการจะสุ่มอีกทีใช่ไหมแล้วนะถ้าเกิดการกดพูดอย่าเพิ่งทำนะพูดเฉยๆถ้าเกิดการกดปลดล็อกใช่ไหมแล้วการกดสุ่มอ่ะไอ้ข้างบนการจะหายไป
อ่ะ
หนึ่งอาวุธได้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้น
โอเค
ใช่โฟกัสแล้วเปิดมากันได้โหดจัด เป็นดาบใหญ่ทุกคน
ว้ายต้องลองต้องลองเล่นต้องลองเล่นแล้ว
โคตรเท่อะแต่ทีนี้เขาให้มา50,000โฟกัสคือในเกมมันเล่นได้2อาวุธหรือว่าเราจะตังไปสุ่มสัตว์แต่ผมว่าเอาไปสุ่มอาวุธดีกว่า
เออ โอเคเนี่ยเหรอ
กด 50,000กดเลย
เนี่ยนะ
ใช่รอยืนยันก่อน ซื้อไปเลย
เนี่ยนะ
ได้ งั้นก็สุ่มอีกทีกันมี4 spin
ไอ้กดอะไรวะ
ใช่กันก็สุ่มได้เลย
ไป
ดูนะครับกันจะได้อะไรไหม
จะได้คาตานะ
คือจะเอาสีแดงทั้งคู่เลยก็ได้หรือว่าจะเอาแบบปืนคู่อันนี้ก็ได้นะ
ปืนคู่
combo กับอะไรก็ได้แล้วแต่กันอีกสาม
เออ
spin อ่ะก็จะหมุนอีกบ้างหรือก็จะยังไง
หมุนอีกได้ไหม
หมุนอีกได้แต่ว่าถ้าเกิดกัน
อันนี้แรกเหรอ
แบบว่ามันก็
แค่ได้คาตานะ
แล้วก็กดออกดิกดออกล็อกออก
กดแล้วออกนะ
ใช่ กดเลย
เอ้ยหรือปืนคู่ก็ได้ไม่เป็นไร
เป็นคู่ก็ได้ใช่ไหม
เออจะได้
ความจริงไปเล่นกีตาร์กับคาตานะทุกคนแต่ฟิล์มคิดว่า ฟิล์มจะเอากีตาร์ออกฟิล์มอยากได้ดาบใหม่เพิ่งรู้เหมือนกันฟิล์มสุ่มก่อนทุกคน แล้วเป็น ขอเฮ้อะ โอ้ยขวานไม่เอาไม่เอาขวาน
ขวานอุ้ยขวานโคตรเท่อะ
เอาดาบใหญ่เอาดาบใหญ่ขอดาบใหญ่
คาตานะ
คาตานะ
อุ้ยอะไรปะ
สองอันเลยเหรอ
คาตานะเป็นยังไงอะ
มันก็จะเป็นดาบคาตานะที่มีละอันหนึ่งคาตานะแต่มีอะไรอยากเล่นดาบใหม่อะ ไม่เอาขวาน ขอเหอะ
มีความโมโหนะ
ขอเหอะดาบใหญ่ที่ข้าควรคู่ครองปืนคู่ไม่เอาไม่เอา
ปืนคู่ ไอ้พวกก็อยากสุ่มสัตว์เลี้ยงบ้างอะ
สัตว์เลี้ยงเหรอ
ไป
20,000แต่มี2,000
สุ่มเนี่ย ค่อยว่ากันนะทุกคนจะได้ตัวเนี้ย
คือสัตว์เลี้ยง มาแล้วกดไว้เลย
เย่เย่เย่ ปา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 
โอเคทีนี้ฟิล์มเราจะมีอยู่50,000ใช่ไหมฟิล์มขออนุญาตกันนะ คือฟิล์มไม่มีอันเนี้ย
อยากสุ่มอีกอะสุ่มอีกได้ปะ
lucky อ่ะ แล้วก็เอาปืนออก
แต่ปืนน่าเสียดายปืนน่าจะแรงอะ
อ่ะกันลองเอาไปเล่นก่อนกันลองเอาไปเล่นก่อนก็ได้
ได้ ได้ได้ได้
มันไม่มีอยู่นี่การ์ดมีนี่อีกมาตรง นี่คุณสมบัติอาวุธเนี่ย เขาแจกมาให้5อันโฟกัส
ไหนอะ คุณสมบัติก็คือตรงไหนอะ
หน้าสีแดงอ่ะ กดก็ได้
เนี่ยนะ
ไปเดินไปเดินไป
อ๋อเดินมานี่
ใช่โฟกัสเราสามารถเอาอาวุธเนี่ยมา up stat ได้โฟกัสให้มันแรงขึ้นกดบวกกัสเลือกเลยว่ากัสจะเอาอะไรอ่ะ
อัพเลยไหม แล้วก็เริ่มเลยเหรอ
กดสุ่มไปเลย ไอ้อันขวาถ้าเห็นอันขวาปะก็ลองเลื่อนลงมามันก็จะมีบอกว่าสถานะอันไหนดีบ้างอะไรอย่างงี้มันเก่งยังไง
อ่ะอ่ะอ่ะ นี่มีเด็กอัจฉริยะด้วย
จัดไปสุ่มเลย
อีกได้ไหมขออีกได้ไหม
มันมี5อันโฟกัสก็เหลือ4อันละ
โอเคอันนี้มันคือความว่องไวเหรอ โอ้ย
โอ้ย จบแล้วเนี่ยได้แค่โฟกัสนะโฟกัสแอนทีมใช่12เพิ่มความเสียหายชำนาญขึ้นโอเคอุ้ย
อ้าวโฟกัส ฉลาด
อาจจะพอหรือยังมัน
พอแล้ว
แล้วก็ไปทำอีกอาวุธหนึ่งก็ได้นะโฟกัส
เอกอาวุธด้วยไหม
อีกอาวุธเอาปืนคู่ก็ได้กดต่อ
พลัง
อันท้าย
อันสุดท้ายแล้วอะ
สีฟ้าไง
รู้สึกเมื่อปะ เนาะ โฟกัส
โฟกัสเหมือนกันโฟกัสหนึ่ง
แหมโฟกัส
โอเค อุ้ยฟิล์มไม่ได้เลยทุกคน
ได้เด็กได้ฉลาดได้ฉลาดบาบาบาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมี50,000แล้วนะขอคิดก่อนมีเอาอะไรดีอะ ก็ไม่อยากได้สัตว์เลี้ยงอะฟิล์มสุ่มแล้วกันนะสุ่มโชว์โฟกัส
โอ้โหเยอะจังเลย
มี 50,000อันนี้30,000สุ่มได้2อันพอดีแล้วสุ่มเลยกลายเป็นโกโก้ครัช ได้หมู ได้หมู สุ่มอีก20,000 1% โอกาส 1% นั้นมันจะเป็นของฉันได้ไหม Rabbit Tank Basement Henshin ขอไป
Rabbit อ่ะพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
นี่ครับกดอุ้ยกดสวมสัตว์ไอ้กดสวมใส่ P โอเค drop โอเคอันนี้กันหมูดีกว่า <coughs> โอเคกัดพร้อมจะไปล่าซอมบี้ยัง
พร้อมแล้ว
ไปกัดเดี๋ยวพิมพ์ตั้งห้องให้กัดมาห้องซ้ายนะ อ้าวไม่ใช่เขาเลือกกันอยู่เหรอ
ห้องขวา
อันไหนว่างอันนี้เหรอ
ขวาสุด
เอ้ยอะไรกำลัง teleport อยู่อ่ะ
กำลัง teleport กันอยู่อะ
มีอัปเดตเหรอ มากันพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เราจะมาเล่นเลยดีกว่าทุกคนหลังจากเมื่อวันนั้นที่เราอัดกันไปใช่ไหมมัน่ค้าง
ใช
นะครับทุกคน
นิดหน่อยนะทุกคน
ก็เลยแบบว่ามาอัดอีกวันหนึ่งการ์ดอยู่ไหน
แล้วก็จะนี่
ไปกันพร้อมยังพร้อมลุยตามนี่ตามวีมาเลือกเป็นโหมด2 คนนะโฟกัสโอเคไหมพื้นเอา
พร้อมแล้ว สอง ไป โอเค
map นี้แล้วกัน map โรงเรียน
ไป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 มาแล้ว
ง่ายๆโหมดปกติชิวๆก่อนนะให้แบบว่าโฟกัสอะไรอย่างนี้ก่อน
วอร์ม
ให้ warm พร้อม ได้ไหม
หืม
มา
ได้อยู่
มีกดนี้นะนี่ถ้าเกิดการกด control มันจะเป็นแบบล็อก shift ล็อก
อือโอเค นี่
control control แล้วก็วิธีการเล่นใช่ไหมกัสกดกลิ้งได้กดกลิ้งกดกลิ้ง
อืม อืม
แล้วก็การเห็นข้างล่างไหมมี Z X C เนี่ยมันจะเป็น
อือ
skill นะโฟกัสแล้วก็สามารถกด1กับ2ในการเปลี่ยนอาวุธได้
โอเค นี่
ใช่แล้วแบบเวลาเกรดเต็มเนี่ยโฟกัสการสามารถกด
อ่ะฮะ
G เพื่อกด ulti โฟกัสมันจะเป็นท่าแอนิเมชันที่แบบโคตรสวยโคตรโหดโคตรอันตรายอะแบบ
โอเคได้จัดไปพร้อมเลยไหมพร้อมเลยไหม
ฮะ พร้อมเหรอกันรีบเหรอ
พร้อมแล้วไป
รีบเหรอ
รีบรีบรีบ
กด Q กลิ้งได้นะอย่าลืมนะ
ไปเลย
ไปไปไปพร้อมพร้อมพร้อมไปเลย let's go ซึมซึมกด
ว้า
X คิว เดี๋ยวลองดูของใหม่นะว่าเขาทำอะไรได้นะทุกคนครับ
ว ไปเปลี่ยนไปใช้ปืนบ้าง
กด X X ฟันแหลก X ฟันแหลก
นี่เอาเสร็จแล้วเหรอ
สุดโหด มันจะเป็นแบบว่าผ่านด่านๆไปโฟกัสเกมนี้คือเป็นเกมของคนไทยแล้วแบบมีความน่าสนใจก็คือแบบเก็บเวลเก็บอะไรอย่างนี้ไปโฟกัสสนุกนะพี่ว่าอย่างนี้น่าจะเป็นแบบแบบที่คนทั่วโลกเล่นได้เลย
โอเค นี
พิมพ์โกรธพิมพ์โก่รธ ฟาดฟาดฟาดไปครับดาบใหม่ดาบใหม่ปุ้มโอ้ย
หยุดไม่ได้ นี่มีปืน
โอ้ย skill นี้เขาจัดแบบปั่นดาบโฟกัสดาบใหญ่โคตรเท่อะ
มา
ไปโฟกัสพร้อม การพิมพ์บอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดการเลือดน้อยใช่ไหมมันจะมีตัวใส่แว่นตัวนั้นนะการให้มันกอดได้นะ
อ่ะ เออ
ถ้าเกิดการให้มันกอดเลือดอาจจะเพิ่มลองไหมลองไหมลอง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 
ใช่เหรอใช่เหรอไม่น่านะ
ลองดิลอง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 
เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์
โอ้ยการตัวนี้มันฟันดาบได้มันจะปล่อยดาบมายิงดาบจิ้วจิ้วจิ้ว
กลัวอะไรล่ะ กลัวอะไรล่ะ
กดอะไรอ่ะกดอะไรอ่ะกดลานี่แบบนี้บอกเลยว่าเบียวได้เต็มที่นะครับคุณผู้ชม
มาดิมาดิมาดิมา เดี๋ยวเก็บหมดเลยนี่
ทุกคนแบบใครเพื่อนเยอะเอาเล่นกับเพื่อนได้นี่การลองให้ตัวนี้ก่อนดิลองให้ตัวนี้ก่อน
ว้าย
มันไม่ได้กอดเดี๋ยวมันระเบิดแต่เดี๋ยวโฟกัส
เออมัน
ไป ฟาดไม่ยั้งอ่ะฟาดไม่ยั้งอ่ะใช้คาตานะหน่อยเดี๋ยวคาตานะน้อยใจ โคตรโหด เสียฟันเลยซื่อๆเมื่อกี้
อืม
พร้อม
มาแล้ว
มา
ไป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 
ไปมาเราเย้ ดาบใหญ่ดาบใหญ่ไหนโอ้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้ย
กัดเป็นไงกัดใช้ปืนแล้วเป็นไง
ล่วงเลย
กัดใช้ปืนแล้วร่วงเลย
ใช้ปืนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถึงโกรธมันโกรธมันโกรธมากมันโกรธมากแล้วหมุนไปผ่าดาบสองมิติเบียวจัดเบียวจัด
กดอะไรนะกด
ฮะ
อะไรเปิด ultimate อ่ะ
กด ultimate เหรอมันจะมีเกรดสีเหลืองโฟกัสมันจะไปกดตัว
อ๋อโอเค
G เห็นไหมแต่กัดยังไม่เต็มไงตอนนี้
โอเคอ่ะ ไม่เอ้ย
เฮ้ยมันหนีกันหนีครับมันกลัวเราจัดมันกลัวเรา
นี่ ไปเสร็จเว้
ไปเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ย ค่อยๆคุยกันนะ
ผ่าอากาศปึ้ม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 
จะตายอ่ะ
ฮะ
จะตายแล้ว
ใช่เหรอ
เลือดเหลือโอ้ย
ห้ามตายโฟกัสห้ามตายไหวไหม
ติดเชื้อ
ไหวเปล่า
อันหนึ่งอะเราเลือดไม่เพิ่มนะไม่เป็นไรใช้ปืนเดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ปืนกัน
ให้ผมจัดการให้ก่อนนะ แต่ปืนก็เป็นปืนใกล้นะอันนี้ เก็บเลือดไปโอเคเก็บเลือด
เอ้ยเกือบตายโอ้ยเกือบตาย
ไหนเลือดเลยอะไร เดี๋ยวดูเลือดกันประกันกันกันบอกใกล้ใกล้ตุยละ
เลือดเหลือ18เลย
ไหวป่ะเดี๋ยวพิมเคลียร์ให้ได้นะ
ไป
มันต้องโอ๊ย มันต้องมี step นิดนึงโฟกัสโอ้
นี่ไงเลือดเจอแล้ว
แย่งเลือดโฟกัสไปแล้วนะ เอ้ยเราอย่าให้มันกอดอย่าให้มันกอด มันจะรักเรา เข้าใจไหม
นะฮะ
ไป
โอ้ยตัวนี้
จุ๊ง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 ใกล้เก็บเลือดใกล้เก็บเลือด เลือดเร็วเก็บเลือดเร็ว
เก็บไม่ได้อ่ะ
เอ้ยมีเปิดประตูเปิดประตู คนเต็มคนเต็มคนเต็มไปเลย ตูมโกโก้คัน
เก็บเลือดเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนโอ้โห
ไปเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ไปเลยเรากลับมาเต็มแล้วโฟกัสไปเลยพร้อมลุยต่อ ไปเลยถอย โกดโกดโกดปุ้มปุ้ม
มึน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 
ปุ้ม ฮะ
มึนเลยซอมบี้
อ๋อหมื่นหมื่นหมื่น
เฮ้ย
พร้อมเกมนี้มันจะคล้ายๆ Left 4 Dead นะทุกคน
เฮ้ย เสียงฝนตก
เฮ้ยการตัวนี้โหดนะการระวังโดนชนตายนะตัวเนี้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้ปีกอะกัสถ้าเกิด
เมื่อกี้มันมีหนูเกาะด้วย
ใกล้เห็นมันใกล้บินใช่ไหมกัสต้องหลบนะ เนี่ยสมมติเห็นไหมใกล้บินละหลบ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  เห็นไหมเห็นไหม
เก็ต
จริงป่ะเนี่ย
ไม่จริงหรอกเอาตายแล้วเนี่ย
โอเคเก็บตังค์เก็บตังค์
เลือดน้อยอีก
ไปพร้อมดาบผ่าตายไม่เตะแล้วโกดโกดโกด โกดมากอ่ะมันโคตรเบียวทุกคนช่วยด้วย ถ้าเล่นเกมนี้แล้วมันสนุกนะการรู้สึกไง
สนุกดี
มาชวนเพื่อนเล่นซะ ฟาดโอ้กันเราดาบใหญ่ทั้งคู่เราตีมันทีเดียวเลยไอ้ตีมันแบบว่าเลือดไหลอย่างไวไหลมาตอนน้ำเลย โอ้ยใจเย็นจะดันจะดันจะดัน
<laughs>
เอาไม่ใช่ไอ้มันท่าปล่อยลมมหากาพย์
เออ
ซิง
นี่โอ้โหแป๊บเดียวหมดเลย
แน่นอนโอ้โห โคตรเทพอ่ะอย่าลืมไปใส่โค้ดกันนะทุกคนโค้ดเก่าน่าจะหายไปแล้ว อันนี้เราต้องกระโดดข้ามไปนะพวกเราระวังตก
อุ้ย
อันนี้ต้องเรียกวอลกันเราต้องเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับเราเข้าใจไหม
จัดไป
เราต้องรอเวลาเห็นไหมมันจะมีบนขวาอยู่ ยัง ฟาดลมนะ มันไปไหนหมด เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วโฟกัส รับรองเดือดแน่ ไปครับ โกรธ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 มากโกรธมาก โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ย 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 ฟาดฟาดไปอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่จ้า
โอเคอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าฟันฟันปรึ้ม
ใช้ปืนบ้าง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 
เดี๋ยวเตรียมเลยกันถ้าเกิดการรอเต็มกันเตรียมใช้เลยนะโอเคไหม
ใช่แหละ
แอนตี้ไงมีความเท่ของมันอยู่ครับ
จัดไป
ฟาดฟาด พร้อม โคตรโกรธโคตรโกรธผมอยากเห็นตีใหม่มากเลยทุกคนผมยังไม่เล่นเลยนะ ไป ซิ่งพ่อจ๋าซิ่งพ่อจ๋าไปไหนไอ้หนุ่มผู้ศัตรูของแกคือฉันโอ้โหโคตรเบียวเลย พร้อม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 
เหมือนจะตายแต่ก็เกือบตาย
จะ
เฮ้ยผีใหม่
การระวังนะตัวนี้มันจะแบบว่าทำให้โดนเรามันจะปล่อยบอลใส่แล้วเราจะกิ้งเป็นแบบว่าลูกขนุนโอ้ยการคนเยอะมากฝั่งเนี้ย ระวัง
เปือนตี
โอ้ ย
นี่
เท่จัดมันอยู่หน้าจอด้วยดูดินะ
เออ
โอ้ยหูเราเตรียมอะไรเต็มจอเนี่ยแล้วพิมพ์ไม่เอาหน้ามากันนะขอใช้บ้างละกันคาตาน่า เย้
มันต้องมีปืนบ้างดิว้ายเกือบตาย
ฮะ ปล่อยลมปล่อยลม มาดิมาดิตอนนี้เราเหลือเวลาอีก1 นาที 20 วินะครับทุกคนกว่าเฮลิคอปเตอร์จะมารับเรานะ
จะตรุยจะตรุย
ตรุยแล้วหรอตรุยแล้วหรอโฟกัส
อย่างเราผู้เล่นโอ้ยแต่มันจะตุยจริงๆอะ
โอเค ไปกันมาแล้ว
ช่วยด้วย
ยิงไปเลย โอ้ยตัวกรอบพิมพ์ ระเบิดตุ้มตามระเบิดตุ้มตามเออโกรธโกรธโกรธฮะอะไรโฟกัส
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
ฮะ
ซอมบี้หนูเกาะ
ซอมบี้หมูกรอบเหรอ
หนูเกาะ
ไม่ชอบกินเท่าไหร่ โอ้ยคนเยอะมากคนเยอะมากอย่างนี้อันตี้
โอ้ย
เย้ ไม่เห็นใครไม่เห็นพิมพ์เลย
จะตาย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 
นี่บังจอบังจอไม่เห็นใครเลยนะทุกคน มาดิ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  เออล้ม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 แต่ลุกคลุกคลาน
ไปไปไปเปิดตีนี
โอ้ยอุ้ยอุ้ย่เท่จัดเท่จัดโอ้หน้ากันโคตรโคตรเดียว
โอ้ย
โอ้ว่าเต็มจอเลยหมดเลย ทุกคน
ดูเยอะมากอะ
แต่ ulti ก็คือแบบแย่งกันเท่อะทุกคนกด ulti พร้อมกันก็คิดดูดิกด4คนต้องดู4คน no skip นะ ไป ฟาดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อีก8วิครับคอจะมารับเราแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย ปิวปิวเลย
ปลิวปิวริวหรอปลิวปิวริวหรอ กันมาแล้วคอมาแล้ว
ไปเลยไหม
เฮ้ยกันมีตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ย
อยากได้กับตัวใหญ่อะ
จัดไปเลย
เอ้ ตู้หรอตู้หรอตู้หรอเปลี่ยนดาบเปลี่ยนดาบคานะปล่อยลม
นี่
จริงจริงจริงไม่โดน
นี่ นี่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 
ไปการฮอมีเวลาจำกัดด้วย
จริงเหรอไปเลยไหมล่ะ
ขึ้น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 ก่อนหนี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  ฝากไว้ก่อนเถอะไอตัวใหญ่เหมือนวิวแก๊กเลยทุกคน
ไปแล้
ไปแล้วพี่ขึ้นทันเวลานะโฟกัสเมื่อกี้
ว ทันเวลาเหรอ
เฮ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้เรียบร้อย
เย่
เล่นก็จะประมาณนี้โฟกัสหนุกดีชวนกันมาเล่นนะ
อ๋อ โอเค
ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ Hunty Zombie เรามาเล่นกันได้นะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคน
แบบนี้โคตรมันนะครับทุกคน ไป
เอาเป็นว่านะทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคน
ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน